ของแม่เหรอแม่ขอบคุณนะแม่นะขอบคุณครับขอบคุณแม่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ทั้งด้อมลุงจุ้งด้วยนะครับด้อมน้องวาคินน้อง
นี่ครับ
คิงด้วย
นี่ครับก็ ผมขอเป็นตัวแทนจากด้อมวิชาญและก็น้องวาคินนะครับ มอบให้กับพี่กุ้งนะ
ขอบคุณครับ น้องเขยน้องเขย ขอบคุณมากขอบคุณมากคิงขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ อยู่ตลอดไปอยู่ตลอดไป
คือ
อยู่ตลอดไป
ไม่รู้ว่าจะอวยพรพี่กุ้งยังไงขอพูดกับพี่กุ้งตรงนี้เลยแล้วกันว่า ผมขอเป็นทัพหน้าเคียงข้างพี่กุ้งตลอดไปครับ และผมจะพยายามทะเลาะกับแม่พี่น้อยที่สุด <laughs> มาลูกมา
จับมือ
มาจับมือ
จับมือ
จับมือพ่อ ครับผม
อะไรนะกอดแม่หน่อย คิง
ฮะผม
ไอ้ที่เถียงกันทะเลาะกันก็ถือว่าหายกันไป
กอดหน่อยกอดหน่อย
เมื่อวานเล่นลิเกผิด ก็โทษผม ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่น
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ทำบุญให้กับแม่นะครับงานไหว้ครูครับผม
สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค
มันจะกัดเนื้อเรา
<laughs>
ขอบคุณ
ครับผม
อันนี้ของใครเนี่ยอันนี้ของใครอันนี้ของใครเนี่ย
ของพี่ครับของพี่
เอาของพี่ใครติดด้วยได้เดี๋ยวลืม ติดใครวาคินติดใคร เอาไม่ได้ติดแม่มันเหรอ ติดลุง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณแม่จะร้องเพลงสักเพลงไหม เอาแม่พูดหน่อยแม่พูด แม่อวยพรให้ลูกหน่อยครับ
ยังใช้อยู่ไหมฮะอันนี้ ใช้อยู่เนาะ
พี่ถือได้พี่ถือได้
เค้กด้วยครับ
โอเค
ว่าไปซะแล้ว
จากด้อมบาคินนะขอบคุณนะครับลงกันไม่ได้
สุขสันต์วันเกิดนะลูก ให้หนูเป็นกำลังใจให้แม่ ตลอดไปนะลูกนะ รักหนูที่สุดลูก แล้วก็รักคิงแล้วก็รัก วาคินที่สุดลูก
ครับ ขอบคุณแม่นะครับขอบคุณมากครับ